มาเที่ยววัดถ้ำผาแด่นครับ ที่จอดรถกว้างขวาง เดี๋ยวไปซื้อบัตรขึ้น ไปข้างบนครับ ค่าบริการรถขึ้นลงก็ 20 บาทต่อคนนะครับ เด็กขึ้นฟรี ระหว่างรอรถก็มีที่นั่งรอนะครับ เดี๋ยวเราไปขึ้นรถสองแถวครับ ทางขึ้นเขาก็จะประมาณนี้ครับ เข้ามาข้างในก็จะเป็นต้นไม้นะครับ เยอะแยะมากมายเลย ขึ้นมาข้างบนก็จะมาเจอกับศาลาที่มีเสาเป็นไม้นะครับ มีรูปทรงแปลกๆทุกต้นเลยครับ ธรรมชาติรังสรรค์ขึ้นมาจริงๆ ขึ้นมาข้างบนก็จะมีการตักบาตรข้าวสารครับ ไอติมใส่ไหม อย่าลงตรงนี้ โอ้เก่งจังเลยไปอีกอันนึง วันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์ไอติม มาใส่ อันที่สอง ใส่ที่นี่ใส่ที่นี่ โอ้เก่งจังเลยนะ ต้นไม้ เยอะแยะเลยครับ
ยิ้มมานี่
พญาเต่าภูผาแด่นครับ ธรรมชาติรังสรรค์ครับ ต้นไม้เยอะแยะเลย ต้นไม้เยอะแยะเลยครับ
ว่าแม่ถือกระเป๋าอันนี้หนัก
ห้องน้ำสำหรับนักท่องเที่ยวก็ มีเยอะมากครับ สะอาดสะอ้านด้วยครับ ลงมาข้างล่างแล้วถ้าใครอยากจะซื้อของฝากก็มีให้เลือก หลายอย่างเลยนะครับ ทั้งเสื้อแล้วก็ เครื่องจักสานครับ ที่จอดรถก็เยอะแยะครับ ได้น่าจะมากกว่า 300 คัน คลิปนี้ก็ปิดเพียงแค่นี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า